สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องใบละพันการ์เด้นทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ค่ะสำหรับอ่า อี พี นี้นะคะ แม่ค้าก็มาไลฟ์กลางสายฝนนะคะ ฝนที่โคราชตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ วันนี้แม่ค้าก็เพิ่งจะว่างนะคะ มัวแต่ไปทำธุระนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวกันที่โชคเก้าชั้นดีกว่า โชคเก้าชั้น เอาที่กระถางนี้ก่อนเลยนะคะ กระถางนี้ อันนี้ก็คือสียังไม่มานะคะ สียังไม่มา สียังไม่มา อันนี้ก็คืออยู่ในไซส์กระถาง สิบสอง นิ้วนะคะ อ่ะ แม่ค้าส่งต่อให้กระถางละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรี ส่วนต้นนี้ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นไม้หน่อนะคะ รู้สึกว่าจะได้ไปสองหน่อ น่าจะสองหน่อนะคะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะ ราคาเดียวกัน ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้หน่อนะคะ ตัวนี้เป็นไม้หน่อ อ่ะ อันนี้แม่ค้าให้ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็สำหรับหูช้างนะคะ หูช้าง หูช้างด่างเหลืองนะคะ หูช้างด่างเหลืองอยู่ที่ สามร้อย บาทส่งฟรีนะคะ สามร้อย บาทส่งฟรี อากาเว่นะคะ อากาเว่ตัวนี้ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ รับหน้าร้าน วิกตอเรียค่ะ วิกตอเรีย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทตัวนี้ อ่า เคาะรากส่งนะคะ อากาเว่ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ อันนี้เคาะรากส่งนะคะ ส่วนวิกตอเรียสีนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ อ่า ส่งทั้งกระถางนะคะ แล้วก็ลิ้นมังกรตัวนี้นะคะ ลิ้นมังกรตัวนี้ ลิ้นมังกรตัวนี้ ห้าสิบ บาท อันนี้ อันนี้ถอดส่งนะคะ ถอดส่ง อันนี้ถอดส่ง ค่ะ แล้วก็ทองอำพันนะคะ ยูโฟเบียทองอำพัน อันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็ส่งทั้งกระถางนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งทั้งกระถาง อันนี้ส่งฟรีนะคะ นี่ก็ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรี ส่งทั้งกระถางนะคะ แล้วก็ อ่า โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขออยู่ที่กระถางละ แปดสิบ บาทนะคะ ขออยู่ที่กระถางละ แปดสิบ บาท อันนี้น้องอยู่ไซส์กระถาง แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ อ่า ตัวนี้จะเป็น อ่า ใบทอง อ่า ใบเงิน ใบเงินนะคะ ใบเงิน ใบเงิน ใบเงินอยู่ที่กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หุ้มรากส่ง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสามกษัตริย์นะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเช่นกัน หุ้มรากส่ง อ่า หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเฟิร์น เฟิร์น อ่า เฟิร์นข้าหลวงราชานะคะ ข้าหลวงราชา อันนี้แม่ค้าขอที่กอละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กอละหนึ่งร้อยบาท ส่วนตัวนี้รับหน้าร้านนะคะ อันนี้จะเป็นอ่า เขากวางคิชกูฏนะคะ ออมมิ้วค่ะ ออมมิ้วแปดสิบบาทค่ะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวนะคะ บีโกเนียมังกรแดงนะคะ บีโกเนียมังกรแดง ตัวนี้จะอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ อันนี้ ฟอร์มนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ดอกสีชมพูนะคะ ดอกสีชมพู ดอกสีชมพู แล้วก็อ่า บีโกเนียลายจุดนะคะ บีโกเนียลายจุด อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ดอกสีชมพูนะคะ ส่วนบีโกเนียมังกรแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกสีแดง ดอกสีแดง อ๋อ ขออภัยค่ะ ดอกสีชมพู น้องอยู่ในกระถางดินเผานะคะ อันนี้ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ ส่วน อ่า ตัวไหนอีกที่ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ ผีเสื้อราตรีรับหน้าร้านนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ บัวบกด่างนะคะ บัวบกด่าง อันนี้ก็ อ่ะ น้องอยู่ในกระถางดินเผานะคะ อันนี้ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ แล้วก็บีโกเนียต้นนี้นะคะ บีโกเนียต้นนี้อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ออมเพชรค่ะ ออมเพชรห้าสิบบาท ว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์แดง แต่ว่าแม่ค้าไม่ทราบนะคะ ว่าตัวนี้คือแดงอะไร อันนี้แม่ค้าขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์แดงตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับว่านเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์ดำตัวนี้แม่ค้าก็ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ บีโกเนียมาคูราต้านะคะ ตัวนี้ดอกสีขาว แม่ค้าขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวดอกสีขาวนะคะ แล้วก็ออมทองนะคะ ออมทอง ออมทองอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลากทะลุกระถางแล้วนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ว่านเสน่ห์จันทองค่ะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็สำหรับอ่าอันนี้นะคะรับหน้าร้านนะคะอันนี้จะเป็นบัวบกนะคะบัวบกด่างบัวบกด่างนะคะอันนี้น้องเป็นไม้ที่ขาดน้ำไม่ได้นะคะถ้าขาดน้ำแล้วก็น้องจะเหี่ยวเลยนะคะอันนี้แม่ค้าใส่น้ำนะคะเลี้ยงในน้ำนะคะ น้องมีดอกเล็กๆสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ลิ้นมังกร ดำนะคะหรือว่าลิ้นมังกรหยกนะคะตัวนี้ก็คือถ้าน้องอ่า ได้แสง นะคะสีเขาจะเข้าสี สีสีหยกกว่านี้อีกนะคะสีเขียวเข้มนะคะสีเขียวเข้มอันนี้ก็คือเลี้ยงได้ทั้งในน้ำแล้วก็อ่าในกาบมะพร้าวสับหรือว่าในดินนะคะเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ นี่ก็แม่ค้าก็จะใส่กระถางดินเผานะคะส่วนตัวนี้ก็กอละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้กอละหนึ่งร้อยบาทอันนี้น่าจะถอดส่งนะคะเพราะว่าแม่ค้าเลี้ยงในน้ำนะคะแล้วก็น้องอยู่ในกระถางดินเผานะคะส่วนอันนี้นะคะอันนี้ก็ อ่ะหุ้มรากส่งนะคะอันนี้แม่ค้าขอสองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้จะเป็นวาสนาบารมีเงินนะคะวาสนาบารมีเงิน แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ ต้นนี้จะเป็น มิกกี้เมาส์นะคะมิกกี้เมาส์กระถางแปดนิ้วนะคะแม่ค้าขอที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดอันนี้ก็ อ่ะแม่ค้าเลี้ยงในกระถางดินเผานะคะอันนี้ก็อ่ะมาหน้าร้านนะคะ รับหน้าร้านอันนี้ก็รับหน้าร้านนะคะเพราะว่าอยู่ในกระถางดินเผาตัวนี้จะเป็นกวักมรกตสีดำนะคะตัวนี้จะเป็นสับปะรดสีนะคะห้าสิบบาทนะคะสี สีนี้แล้วก็สีนี้นะคะห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นภูบราซิลสามสีนะคะอันนี้รับหน้าร้านนะคะน้องอยู่ในกระถางดินเผาค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นไผ่กวนอิมนะคะอันนี้แม่ค้าเลี้ยงน้ำนะคะใส่แจกันนะคะตัวนี้ก็เป็นไม้มงคลฟอกอากาศนะคะเลี้ยงได้ทั้งในบ้านแล้วก็ในที่โล่งแจ้งนะคะ นอกอาคาร อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ในกระถางพลาสติกนะคะนี่แม่ค้าส่งให้ที่แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นอ่าพิงค์ดากอนนะคะพิงค์ดากอนห้าสิบบาทเดี๋ยวพาไปชมต้นแม่นะคะ อันนี้จะเป็นต้นแม่เขานะคะต้นแม่พิงค์ดากอนนะคะ อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้อ่า เจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้เศรษฐีมหาโชคนะคะ แล้วก็บีโกเนียมังกรแดงนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตัวนี้จะเป็นหูปลาช่อนนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า สาริกาลิ้นทองนะคะ อันนี้ก็คือใบยังไม่ทอง อันนี้หุ้มรากส่งห้าสิบบาทนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่ค้าพามาดูตัวนี้นะคะ ที่น้องได้แสงนะคะ เขาก็จะเข้าสีทองแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สีทองแบบนี้เลยนะคะ ถ้าน้องได้แสงนะคะ แล้วก็เลมอนนะคะ เลมอนยูเรกาอยู่ที่สามร้อยแปดอ่ะสี่ร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะคะ ตัวนี้ น้องอยู่ในถุง แล้วก็เข็มพิกุลแปดสิบบาทนะคะ อันนี้อยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่หนึ่งร้อยบาท ไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็ไผ่มังกรทองอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า เดี๋ยว แม่ค้าลืม ตัวนี้จะเป็น เห็นหอยทากแล้วลืมเลย ตัวนี้จะเป็นชบานะคะ ชบา ชบาด่างขาวนะคะ ดอกแดงชั้นเดียวนะคะ อันนี้อยู่ที่ อ่า กระถางละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่ดี เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถอดหุ้มรากส่งกอละหนึ่งร้อยนะคะ กอละหนึ่งร้อย ถ้าหุ้มรากส่งนะคะ หุ้มรากส่งหนึ่งร้อยบาท ส่วนอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ด่างชมพูนะคะ ดอกแดงชั้นเดียวนะคะ อันนี้ก็กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบ หุ้มรากส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพราะว่าเวลาส่งไปทั้งกระถางแล้วรู้สึกว่ามัน ค่าส่งมันแพงซะเหลือเกินค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับ อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียน โป๊ยเซียน ดอกชมพูบานเย็นแล้วก็สีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีนี้อีกนะคะ ในหนึ่งกระถางนะคะ นี่กระถางใหญ่นะคะ แม่ค้าให้ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น อ่า ด่างนะคะ ด่างชมพู ด่างชมพู เหลือว่างอยู่สามกระถางนะคะ แม่ค้าขอกระถางละ แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็โกศลนะคะ ไซส์กระไซส์ถุงสองนิ้วนะคะ ถุงสองนิ้วอยู่ที่ถุงละยี่สิบบาทนะคะ ชบานะคะ ชบา ชบาถุงสองนิ้วนะคะ อ่ะ ยี่สิบบาทเช่นกันนะคะ แล้วก็เกล็ดกระโห้นะคะ เกล็ดกระโห้แม่ค้าขออยู่ที่ สามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะคะ สามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรี น้องอยู่ไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็อ่ะอัลมอนด์นะคะ หรือว่าคลิปอ่ะหรือว่าโลมานะคะ อันนี้จะเป็นอีกอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวยาวๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอ้วนๆนะคะอ่ะแม่ค้าส่งต่อให้กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ คู่ละห้าร้อยส่งฟรีนะคะ คู่ละห้าร้อยส่งฟรี แล้วก็อ่า อันนี้อันนี้จะอยู่ที่กระถางกระถางสามนิ้วนะคะ จะอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาทโป๊ยเซียนนะคะ ต้นนี้นะคะอยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาท อันนี้ถุงถุงสองนิ้วนะคะ ส่วนอ่าทองอุไรมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้ เอฟ ซี มาหน้าร้านนะคะ เอฟ ซี มาหน้าร้านนะคะ ทองทองอุไรมิกกี้เมาส์แล้วก็ฤาษีผสมค่ะฤาษีผสมมีหนึ่งกระถาง อันนี้หุ้มรากส่งห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งกระถางหุ้มรากส่งห้าสิบบาท แล้วก็สีนี้นะคะ อันนี้ก็หนึ่งกระถางหุ้มรากส่งห้าสิบบาท ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้อ่าหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึก ตัวนี้จะเป็นหนวดปลาหมึกแคะนะคะ อันนี้หุ้มรากส่งเฮ้ยแคะไหมแม่ค้าไม่แน่ใจ อันนี้หุ้มรากส่งขอห้าสิบบาทนะคะ มีว่างอยู่สองกระถาง แม่ค้าขอหุ้มรากส่ง แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะ จะเป็นพุดใบเงินค่ะ พุดใบเงิน พุดใบเงินออกดอกตลอดปีนะคะ ถ้าน้องได้แสงทั้งวันนะคะ สีใบน้องจะเข้าสี สีบอลแบบนี้นะคะ อ่ะแม่ค้าให้กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ถ้าหุ้มรากส่งก็ขอที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาท ส้มค่ะ ส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ด สี่ร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะคะ กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ค่ะ แล้วก็มากันที่ตัวนี้จะเป็นอ่าเก๋งนะคะ เป็นไม้สะสมนะคะ เป็นไม้สะสม อ่ะ เดี๋ยวเอาที่ เดี๋ยวเอาอัน อันที่มีดอกก่อนนะ เอ๊ะ ดอกมันหุบหรือว่ายังไงเนาะ เมื่อวานดอกมันยังบานอยู่นะคะ หรือว่าดอกมันยังไง อ่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นดอกสีนี้นะคะ ดอกสีนี้ อ่ะ ปกตินะคะ เก่งแม่ค้าจะขายอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่ารอบนี้แม่ค้าได้มาในราคาที่น่ารักนิดนึงนะคะ แม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละสามสิบเก้าบาทนะคะ สามสิบเก้าบาท สามสิบเก้าบาท สามกระถางร้อยนะคะ สามกระถางร้อยสำหรับเก่งนะคะ สามกระถางร้อยนะคะ ถ้าหนึ่งกระถางแม่ค้าขอสามสิบเก้าบาทนะคะ แล้วแล้วก็อ่ามีดอกนี้ด้วย อันนี้จะมีสองสีสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งดอกสีอะไรเนาะสีออกม่วงๆนะคะ แล้วก็อ่าตัวนี้นะคะ ดอกสีนี้นะคะอ่ะสามสิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าหาอันที่มีดอกนะคะไหลก่อน บางอันใบบางอันเขาคล้ายกันนะคะ แต่ว่าดอกก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะอ่าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นี่ดอกน่ารักมากเลยค่ะอ่ะอันนี้ก็สามสิบเก้าบาทนะคะ หิน หินก็ร่วงดีแท้ อ่ะเดี๋ยวหาหาอันที่ดอกเขาออกก่อนนะคะ ว้าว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  อันนี้แม่ค้าไม่ทราบนะคะ ว่าดอกเขาเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าเห็นกอใหญ่ก็เลยเอามานะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะหักง่ายแต่ไม่หักสักทีนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ อุ้ย แต่เก่งเขาก็มีความพิเศษตรงที่ดอกเขาบานนานกว่ากระบองเพชรนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นดอกสีนี้นะคะ แต่ว่ากลิ่นดอกเขาหอมมีแรงชื่นใจค่ะกลิ่นดอก ว้าว อันนี้ อันนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกสีนี้นะคะ มีดอกกี่อันเนาะ เดี๋ยว หาดูอันมีดอกก่อน น่าจะหมดแล้วนะคะ มันจะเป็นดอกสีที่ซ้ำๆกันนะคะ หรืออ่ะ อันนี้ อันนี้จะแปลกกว่าเพื่อนเลยค่ะ ดอก ดอกนี้อ่ะอันนี้ยังไม่บานนะคะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ทราบว่าดอกเขาสีอะไรนะคะ นี่ อันนี้จะ อันนี้จะเป็น อ่า อันนี้อีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็สำหรับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้แม่ค้าก็ไม่ทราบนะคะ ว่าดอกสีอะไรนะคะ เห็นฟอร์มเขาสวยก็เลยหยิบมา แต่ว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ดอกน่ารักมากเลยนี่ นี่นะคะ อ่ะ สามสิบเก้าบาท สามกระถางร้อยนะคะ เพิ่งเอามานะคะ ยังไม่ได้เอาออกจากกล่อง แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวทะเลทรายนะคะ อันนี้ก็สามสิบห้าบาทเช่นกันนะ เอ่อ สามสิบเก้าบาทนะคะ สามสิบเก้าบาท อันนี้รวมได้นะคะ เก๋งมะพร้าวทะเลทรายรวมกันได้เลยนะคะ แล้วก็หนามกระดาษ อ่า หนามกระดาษนะคะ หนามกระดาษก็สามสิบเก้าบาทก็คือรวมกันได้นะคะ รวมกันได้ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากสะสมเก๋งทุกดอกทุกแบบนะคะ ก็ เอาไปหลายๆ อันนี้ก็ดอกยังไม่บานนะคะ ไม่แน่ใจว่าสีอะไร น่าจะเป็นสีลายลายเหลืองๆไหมแม่ค้าไม่แน่ใจนะ แล้วก็สำหรับเก๋งตัวนี้นะคะ เก๋งตัวนี้ เก๋งตัวนี้จะเป็นอ่ะหนามลูกศรนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าดอกสวยมาก ตัวนี้ดอกสวยนะคะ แล้วก็ดอกใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้แม่ค้าเคยขายกระถางใหญ่ไปแล้ว แล้วก็อันนี้นี่นะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าดอกอันนี้จะสมบูรณ์ไหม แต่ว่าเขาติดดอกนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเก๋งลูกศร เก๋งหนามลูกศรนะคะ ดอกเขาสวยมากเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เห็นดอกนะคะ ตัวนี้ไม่เห็นดอก แล้วก็อ่า ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นอ่ามะพร้าวทะเลทราย อันนี้ก็จะได้ไปสองต้นนะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็น ไก่ต๊อกนะคะ ไก่ต๊อกเขียวไหมตัวนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม อันนี้แม่ค้าก็ให้ไปนะคะ สามสิบเก้าบาท สามกระถางร้อยนะคะ บาง อี พี ก็จะได้ห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่าบาง อี พี แม่ค้าจะได้มาแพงนะคะ แต่ละร้านก็จะส่งไม้ให้แม่ค้าราคาไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นหนามลูกศรกระถางใหญ่นะคะ อันนี้ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวแม่ค้าเอาไว้ทำพันธุ์ดีกว่า เพราะแม่ค้าได้มาแพง ได้มาแพงจริงค่ะตัวนี้ แล้วก็มากันที่เก๋งไซส์กระถางใหญ่นะคะ ไซส์กระถางหกนิ้ว นี่ดอกสีนี้นะคะ อ่าแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตอนแรกจะ จะขายหนึ่งร้อยห้าสิบ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทดีกว่า อ่ะ สีนี้ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้เอาไปทำจำนวนได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ดอกจะเป็นสีนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันนะคะ ยกเว้นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเก๋งดอกระฆังนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกสีม่วง ดอกใหญ่นะคะ ตัวนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากค่ะ อันนี้แม่ค้าขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้แม่ค้าขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นไผ่ญี่ปุ่นนะคะ ไผ่ญี่ปุ่น ไผ่ญี่ปุ่นฟอร์มใหญ่มากเลย อันนี้ก็คือเอาไปจัดใส่กระถางดินเผาสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ นี่นะคะ นี่ ตัวนี้แม่ค้าขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับไผ่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังไม่มีเวลาจัดใส่ชั้นเลยนะคะ แม่ค้ารับมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ อยู่ในรังยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่ค้าติดธุระที่โรงพยาบาลค่ะ ก็เลยอ่าไม่มีเวลาอ่ะใส่รังไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมา มาจัดใส่ชั้นใหม่นะคะ นี้ แล้วก็สำหรับลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรแม่ค้าขออนุญาต แยกหน่อสดขายนะคะ หน่อละห้าสิบบาทนะคะ หน่อละห้าสิบบาท อ่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ หน่อละห้าสิบบาท ส่วนไซส์เล็กๆ เล็กๆแบบนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ อ่า สามสิบห้าบาทนะคะ สามสิบห้าบาท ยกเว้นตัวนี้นะคะ ห้าสิบบาท อ่ะ แค่หน่อสดขายนะคะ แล้วก็กุหลาบหินนะคะ โอ้โห น้องได้รับน้ำฝนนะคะ ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวจะมีเชื้อโรคตามมานะคะ อันนี้แม่ค้าขอที่ห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้แม่ค้าไม่ทราบนะคะว่าดอกสีอะไร เพราะว่าไม่เคยได้เห็นดอกนะคะ พอได้ฟอร์มน้องก็ขายออกไปหมดก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า ดอกสีเหลืองนะคะ อันนี้ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ ส่วน ส่วนอันนี้จะเป็นดอกสีแดงนะคะ ดอกสีแดง ดอกสีแดงนะคะ อันนี้ก็ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับ อ่า กุหลาบหินต้นนี้นะคะ กอนี้นะคะ อันนี้จริงๆได้ไปหลายต้นมากเลยนะคะ นี่แม่ค้าขอกอละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนอะโลเวล่านะคะ อะโลเวล่า อะโลเวล่า อ่า ด่างนะคะ ด่าง ตัวนี้แม่ค้าขอที่ กอละ อ่า แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็แม่ค้าให้ลูกๆเขาไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าขอ ขอถอดส่งนะคะ หรือว่า ส่งได้ไหม ถอดส่งดีกว่าค่ะ ขอถอดส่งดีกว่าค่ะ แล้วก็คลิปปลาวาฬนะคะ คลิปปลาวาฬใบละแปดสิบบาทนะคะ มีว่างอยู่สองกระถางนะคะ แล้วก็มากันที่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ถอดส่งนะคะ แล้วก็ปะการังนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถอดส่งเช่นกันนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทถอดส่งนะคะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ห้าสิบบาท ถอดส่งค่ะ อันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้แม่ค้าขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทน้องขึ้นโขดแล้วนะคะ อันนี้แม่ค้าลืมชื่อนะคะ แต่ว่าน้องสวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหูกระต่ายนะคะ หูกระต่าย หูกระต่ายแม่ค้าขอแปดสิบบาทค่ะ วิกตอเรียแปดสิบบาทนะคะ วิกตอเรียแปดสิบบาท แล้วก็อันนี้นะคะห้าสิบบาทนะคะ มีว่างอยู่สองกระถางนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะแม่ค้าขอแปดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกทิมะนะคะ หรือว่ามะนาวขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลือง แล้วก็อันนี้แม่ค้าขอห้าสิบบาทนะคะ ส่วนดอกไม้ไฟนะคะแปดสิบบาทค่ะ แล้วก็อ่า ม้าลายด่างขาวนะคะ ม้าลายด่างขาว ม้าลายด่างขาว อ่ะ อ่ะ อี พี นี้ขอ แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบบาท ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ เดี๋ยวนะแม่ค้าได้มาเท่าไหร่เนาะ ได้มาเท่าไหร่ อ่ะ แม่ค้าขอที่ สี่สิบบาท ขอ สี่สิบบาทนะคะ อันนี้ขอ สี่สิบบาท อี พี ผ่านๆมาก็จะเป็น ห้าสิบบาทนะ แต่ อี พี นี้แม่ค้าขอ สี่สิบบาท แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น อ่า ไลท็อปนะคะ ไลท็อป อ่ะ แม่ค้าขอ หกสิบบาทนะคะ น้องค่อนข้างได้มาราคาสูงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ขอ หกสิบบาทนะคะ ไก่ต๊อกค่ะ ไก่ต๊อกนะคะ ได้ไปสามหน่อแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ขอ ห้าสิบบาทนะคะ ไก่ต๊อกขอ ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สำหรับ ว้าว ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ อันนี้ก็ อ่ะ เท่าไหร่ดี อ่ะ ขอ สี่สิบบาทนะคะ ขอ สิบบาท สี่สิบบาท จริงๆ ฟอร์มน้องน่าจะใส่ สี่นิ้วได้แล้วนะคะ อ่ะ แม่ค้าขอ สี่สิบบาทนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุหลาบหินนะคะ ตัวนี้จะเป็นไอริสนะคะ อันนี้ก็คือขาดน้ำ แล้วก็ได้รับแสงนะคะ สีเขาจะใบสี สีใบเขาจะเข้าสีแดงนะคะ สีแดง อันนี้เลี้ยงง่ายนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น อ่า สามารถเอาไปทำเป็นไซส์แม่พันธุ์ได้นะคะ ก็คือตัด ตัดชำได้แล้วนะคะ อันนี้แม่ค้าขอที่กระถางละ อ่า แปดสิบบาทนะคะ กระถางละ แปดสิบบาท มีว่างอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กระถางนะคะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้แม่ค้าขอ ห้าสิบบาทนะคะ นี่แม่ค้าขอ ห้าสิบบาท แล้วก็ตัวนี้แม่ค้าขอ อ่า ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้ ตัวนี้จริงๆแม่ค้าจะขายอยู่ ห้าสิบ อ่า แม่ค้าให้ สี่สิบ แม่ค้าให้ สี่สิบ นะคะ อันนี้ สี่สิบ สี่สิบ เท่ากันนะคะ สี่สิบ เท่ากันกับตัวนี้ สี่สิบ เท่ากัน อ่า สี่สิบ เท่ากัน นี่นะคะ สี่ สามสิบสอง นะคะ รับไปเลย สามกระถางนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า มังกรนะคะ มังกร มังกรขาดน้ำนะคะ เดี๋ยวรอน้องได้รับน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้องได้รับน้ำสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไลฟ์ จะไลฟ์นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไลฟ์ขายนะคะ มังกร ช่วงนี้มังกรขาดน้ำค่ะ เขาก็จะแห้งๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอเขาได้น้ำก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับ อ่า อี พี นี้เดี๋ยวมาปิดกันที่ไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกกัน ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วนะคะ แก้วแคะนะคะ อยู่ที่ถุงละ แปดสิบบาท ส่วนทองอุไรนะคะ ทองอุไร ทองอุไรดอกสีส้มนะคะ ดอกสีส้ม อ่า อยู่ที่ถุงละ เจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็ อ่า แก้วนะคะ แก้วมุกดา แก้วมุกดานะคะ แก้วมุกดาด่าง ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวหนักไหม โอ้โห หนัก อันนี้ขอหุ้มรากส่งนะคะ แม่ค้าขอต้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ขอหุ้มรากส่งนะคะ อันนี้ก็คือสวยมากเลยนะคะสำหรับแก้วมุกดาด่างนะคะ ดอกก็สวยนะคะ ดอกเขาสวยมากเลย นี่นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สนใจไม้นะคะ ไม้จัดสวน ไม้จัดสวนกลางแจ้งนะคะ นี่ก็จะเป็นเกศมณีสีทองนะคะ เกศมณีสีทอง อันนี้จะเป็น อ่า ฟอร์มใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือน้องกำลังออกดอกนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆ สูงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แม่ค้ามาหน้าร้านนะคะ แม่ค้าขอ เดี๋ยวราคามาคุยกันหน้าร้านนะคะ อันนี้ก็คือนำไปปลูกลงดินได้เลยนะคะ มาหน้าร้านนะคะสำหรับเกศมณีสีทองไซส์ใหญ่นะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ เบอร์โทรติดต่อแม่ค้านะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกเจ็ด ห้าเก้าสามสาม นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์แม่ค้าได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ